วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้มีมาฝากกัน สาม คู่นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยไปสรุปผลเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ก็ถือว่าท่านรองไม่มาตามนัดผิดฟอร์มไปเยอะไม่ว่าจะเป็นฮังการีนะครับ โครเอเชียนี่หนักเลยนะครับ เจอสเปนแทงหลุดแทงหลุดอย่างเดียวนะครับ แล้วก็คู่ดึกเนี่ยก็เป็นทางด้านของอิตาลีครับ ก็พลิกกลับมาเฉือนเอาชนะทางด้านของแอลเบเนียได้แค่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ท่านรองหายเงียบกริบเลยนะครับ วันนี้มาตามกันต่อครับ มีมาฝากกัน สาม คู่นะครับ ยูโรเช่นเคยครับ คู่แรกนะครับเป็นทางด้านของ สโลวีเนียครับ วันนี้เจอกับทางด้านของเดนมาร์กนะครับ คู่นี้อยู่ร่วมกลุ่มกับเซอร์เบียและก็อังกฤษนะครับในคู่ต่อไปนะครับ เตะกันห้าทุ่มครับ อีกหนึ่งคู่ก็เป็นทางด้านของเซอร์เบียนะครับเจอกับทางด้านของอังกฤษนะครับ เต็งหนึ่งจาก รายการนี้เลยนะครับ ก็ต้องดูว่าฟอร์มจะเป็นยังไง ไม่งั้นก็หลุดเต็งหนึ่งแหละครับ ช่วงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเยอรมนีนะครับ สเปน อิตาลีก็ชนะหมดแล้วนะครับ วันนี้ถึงตาของอังกฤษบ้างนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายครับ อีกหนึ่งเต็งนะครับ ก็เป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์ วันนี้เจอกับทางด้านของโปแลนด์นะครับ โปแลนด์อยู่ในฐานะเจ้าบ้านนะครับทั้งหมด สาม คู่วันนี้ครับ อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับ
สำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจจะเข้าร่วมรับทัศนะเพิ่มเติมนะครับรวมถึงทางด้านของทีเด็ด วี พี ของเหลาร้อยหลานะครับสามารถสอบถามกันมาได้ที่บ้านเขียวของเหลาร้อยหลาครับที่ แอทไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านไหนไม่มีเวลาที่จะวิเคราะห์ไม่มีเวลาที่จะดูคลิปนะครับก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยครับทีเด็ด วี พี ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปจัดกันแบบจังหนับรับตังที่นี่ครับเหลาร้อยหลานะครับ
ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับสโลวีเนียครับวันนี้เจอกับทางด้านของเดนมาร์กนะครับ คู่นี้เจอกันมาสองครั้งครับ ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ ในการคัดเลือกบอลยูโรนี่แหละครับ เจอกันสองนัดเดนมาร์กชนะหนึ่งนัดครับ ชนะในบ้านเนี่ยสองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นก็เป็นการเสมอกันในบ้านของสโลวิ สโลวีเนียนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งมีประตูทุกนัดนะครับสำหรับคู่นี้ ผลงานของสโลวีเนียนะครับอุ่นเครื่องมาดี หก นัดหลังไม่แพ้ใคร นัดล่าสุดเสมอกับบัลแกเรียไป หนึ่งหนึ่ง ก่อนหน้านั้น ชนะอาร์เมเนีย สองหนึ่ง ครับ ชนะโปรตุเกสได้ด้วยนะครับ สองศูนย์ เสมอมอลต้านะครับในเกมเยือนชนะทางด้านของสหรัฐอเมริกาไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ทางด้านของเดนมาร์กครับอุ่นเครื่อง สาม นัดล่าสุดนะครับ มั่นใจเต็มข้อเลยครับ นัดล่าสุดเนี่ยชนะนอร์เวย์ครับ สาม ประตูต่อหนึ่ง ก่อนหน้านั้นเนี่ยเอาชนะสวีเดนครับ สองหนึ่ง ชนะหมู่เกาะเฟโร สองศูนย์ เสมอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ นักเตะดาราดังก็มากมายนะครับสำหรับทางด้านของเดนมาร์ก ไปดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงกันต่อนะครับ ผังของสโลวีเนียภายใต้การคุมทีมของ แมส เจเคกนะครับ มาในรูปแบบ สี่ สาม สาม ครับ กองหลังเนี่ย ก็เป็นทางด้านของ เจนซ่านะครับไบจอล แล้วก็ทางด้านของเบกาโลรวมถึงทางด้านของคานิ คานนิกนิกส์นะครับ แดนกลางครับมีทางด้านของคอลินนะครับฮอร์แวตรวมถึงทางด้านของ เอลสนิกด้วยนะครับเกมรุกมีเซสโก้ครับเป็นฟอร์ไนนะครับแล้วก็สปอเลอร์รวมถึงทางด้านของ เมลเกอร์ด้วยนะครับ ชื่อก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากันสักเท่าไหร่นะครับผู้รักษาประตู อย่างอมบลักนะครับจากแอตเลติโกมาดริดเท่านั้นนะครับที่ชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในทีมนี้ครับ ทางด้านของเดนมาร์กนะครับมาในรูปแบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับ ภายใต้การคุมทีมของฮอยส์มานนะครับแคสเปอร์ฮอยส์มานนะครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับผู้รักษาประตูเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลครับ หลังสามตัวครับถือว่าแน่นทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นเวสเตอร์การ์ดครับคริสเตนเซนนะครับแล้วก็ทางด้านของ แอนเดอร์สันด้วยนะครับแดนกลางครับมีฮอยเบีย แล้วก็ทางด้านของฮอยส์มานนะครับลูกชายของผู้จัดการทีมนะครับคริสเตนเซนนะครับ รวมถึงทางด้านของอเล็กซานเดอร์บาสด้วยนะครับเกมรุกครับมีคริสเตียนอิลิกเซนนะครับ โจนัสวินแล้วก็ลัสมุสฮอยลุนครับ ใช้หน้าคู่เลยนะครับสำหรับทางด้านของเดนมาร์ก คู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของเดนมาร์กครับเปิดต่อมาที่ครึ่งควบลูกนะครับน้ำลบสิบราคาครึ่งลูกอยู่ที่น้ำ บวกสิบเท่านั้นเองนะครับสำหรับทางด้านของเดนมาร์กก็เหนือกว่าสโลวีเนียเยอะครับแต่ทางด้านของสโลวีเนียเล่นกันเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าขานะครับแล้วก็เล่นกันเป็นทีมดูดีมากครับ คู่นี้เหลาร้อยหลาก็ยังมองว่าครับน่าจะออกมาสูสีนะครับ ก็ต้องขอรองอีกสักหนึ่งหูละกันนะครับเอาหูแรกหนึ่งข้างครับคู่นี้ให้รองที่สโลวีเนียครับราคาครึ่งควบลูกน้ำลบสิบสวยๆครับไปต่อกันที่คู่เด็ดคู่ใหญ่วันนี้ครับเตะกันดึกตีสองตรงนะครับเดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปคู่หัวค่ำเซอร์เบียครับวันนี้เจอกับทางด้านของอังกฤษนะครับคู่นี้เนี่ย ผลงานของเซอร์เบียครับหกนัดหลัง ก็ มาตรฐานทีมรวมถึงทางด้านของผลงานเนี่ยยังไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่แต่นัดล่าสุดนะครับเอาชนะสวีเดนไปได้ถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับ ก่อนหน้านั้นแพ้ออสเตรีย สองหนึ่ง ชนะไซปรัส หนึ่งศูนย์ นะครับแพ้รัสเซียถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ ฟอร์มไม่ค่อยคงที่คงวาเท่าที่ควรนะครับทางด้านของอังกฤษครับอุ่นเครื่องไม่ค่อยดีครับ แต่ก็ยังเป็นเต็งหนึ่งอยู่เลยนะครับนัดล่าสุดก็แพ้ให้กับไอซ์แลนด์ไป หนึ่งศูนย์ ในการอุ่นเครื่องนะครับ เกมรุกหายเงียบกริบเลยนะครับก่อนหน้านั้นชนะบอสเนียไป สามศูนย์ ครับเสมอเบลเยียม สองสอง นะครับแพ้ให้กับบราซิลหนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลงานในการอุ่นเครื่องไม่ค่อยดีนะครับสำหรับทางด้านของอังกฤษ ผู้เล่นวันนี้ไปดูทางด้านของเซอร์เบียก่อนนะครับมาในรูปแบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ภายใต้การคุมทีมของสโตโควิชนะครับ หลังสามตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นมิเลนโกวิชนะครับ พาโลวิชรวมถึงทางด้านของ เวลสโควิกด้วยนะครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของซาวิก เกมในแดนกลางครับอัดมาถึงห้าตัวนะครับมีหน้าต่ำอย่างทาดิกคนเดียวนะครับที่เหลือไม่ว่าจะเป็น ครอสติกอยู่ทางด้านซ้ายฟูลแบ็กนะครับ แบ็กขวานี่ก็เป็นทางด้านของซิโควิก กองกลางใช้ลูคิกนะครับยืนคู่กับซาวิกอีกหนึ่งคนนะครับทางด้านของเกมรุกมีมิโตวิชนะครับแล้วก็วลาโฮวิชโอ้โห กองหน้าคู่นี้เนี่ยเรียกกันได้ว่าอังกฤษประมาทไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมิโตวิชนะครับวลาโฮวิช เวลาได้บอลครองบอลถือว่ายอดเยี่ยมนะครับมาดูทางด้านของอังกฤษบ้างครับภายใต้การคุมทีมของแกเรธ เซาเกต ก็ยังต้องลุ้นอาการบาดเจ็บของจอห์นสโตนลุคชอบุคโยซาก้าครับสามคนตัวหลักนะครับ วันนี้เนี่ยใช้ผู้รักษาประตูพิกฟอร์ดเหมือนเดิมครับ แดน เกมรับเนี่ยมีทางด้านของเกฮียืนคู่กับจอห์นสโตนครับด้านขวาคายวอลเกอร์ด้านซ้ายทีเปียนะครับสองตัวเก๋า จากพรีเมียร์ลีกนะครับ แดนกลางใช้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับขึ้นมาเปิดบอลนะครับยืนคู่กับทางด้านของดีแคนไรช์ ทางด้านของเกมรุกครับมี บิลลิงแฮมนะครับโฟเดนหน้าเป้าแฮร์รี่เคนส่วนทางด้านของซาก้าเนี่ยรอเช็คความฟิตอยู่นะครับถ้าฟิตลงสนามได้ก็อาจจะได้ประจำการอยู่ในทางด้านของปีกขวานะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของอังกฤษนะครับเปิดต่อมาเม็ดเต็มครับน้ำขาวราคารองลูกควบลูกครึ่งเลยนะครับแล้วก็อาจจะขยับขึ้นด้วยสำหรับราคาของอังกฤษในวันนี้ สกอร์สูงสองลูกครึ่งครับน่าจะมีประตูกันทั้งสองฝั่งนะครับสำหรับคู่นี้เซอร์เบียก็โอ้โหเกมรุก หน้าคู่น่าสนใจมากนะครับแต่ทางด้านของอังกฤษเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับในทีมเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักรายชื่อของอังกฤษเลยนะครับ อยู่ที่โค้ชแหละครับ หนึ่งเม็ดเต็มของอังกฤษเจอกับทางด้านของเซอร์เบียวันนี้ก็น่าจะกดลงนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ ให้ต่อที่อังกฤษครับราคาหนึ่งเม็ดเต็มครับ ไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของโปแลนด์นะครับวันนี้เจอกับทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะครับ คู่นี้เจอกันมาครั้งล่าสุดก็เป็นเนเธอร์แลนด์นะครับชนะไปได้ สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นเสมอกัน สองสอง นะครับปี สองพั พันยี่สิบสอง ล่าสุดที่เจอกันในเนชั่นลีกนะครับก่อนหน้านั้นปี สองพันยี่สิบ ครับก็เป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะครับชนะได้ทั้งไปและกลับเลยนะครับอุ่นเครื่องก็เป็นเนเธอร์แลนด์ชนะได้สองประตูต่อหนึ่ง ผลงานของโปแลนด์ทำมาดีมากนะครับหกนัดหลังไม่แพ้ใครชนะมาห้านัดติดแล้วนะครับในการอุ่นเครื่อง นัดล่าสุดชนะตุรกี สองหนึ่ง ครับก่อนหน้านั้นชนะยูเครน สามหนึ่ง ไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับ ในการคัดเลือกบอลยูโรเนี่ยผ่านเวลส์มานะครับชนะจุดโทษมา ห้าสี่ ก่อนหน้านั้นชนะเอสโตเนีย ห้าหนึ่ง ครับชนะลัตเวีย สองประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าทีมที่เจอเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้เนี่ยมาเจอเนเธอร์แลนด์ทีมที่แข็งปากเลยนะครับ ผลงานในการอุ่นเครื่องของเนเธอร์แลนด์นะครับหกนัดหลังแพ้เยอรมนีแค่นัดเดียวนะครับสองนัดล่าสุดยิงไปแปดเม็ดนะครับชนะไอซ์แลนด์ไป สี่ศูนย์ ชนะแคนาดาไป สี่ศูนย์ นะครับสองนัดล่าสุดก่อนหน้านั้นก็เอาชนะทางด้านของสกอตแลนด์ไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์เช่นเดียวกันนะครับไปเยือนยิบรอต้าเนี่ยถล่มไปถึง หกศูนย์ ครับ ยิงหนักเหลือเกินนะครับเนเธอร์แลนด์ในช่วงนี้นะครับ คู่นี้ร่วมกลุ่มกับออสเตรียฝรั่งเศสที่เตะกันในพรุ่งนี้นะครับ จับมาเตะก่อนในวันนี้ สำหรับทางด้านของเนเธอร์แลนด์แล้วก็โปแลนด์นะครับ มาดูผู้เล่นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงกันบ้างครับ ทางด้านของเจ้าบ้านโปแลนด์ทางด้านของทีมในฐานะเจ้าบ้านอย่างโปแลนด์นะครับ เป็นทางด้านของ มิเชลฟาเบียนส์นะครับ พอลเบียนส์นะครับคุมทีมนะครับ ผู้จัดการทีมของโปแลนด์นะครับมาในรูปแบบ สามห้าสอง ครับหลังใช้สามตัวนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นเชสนี่ครับตัวเก่าเลยนะครับหลังเนี่ยเป็นคีวีออนะครับ เบนาเล็กรวมถึงทางด้านของดาวิโอวิชนะครับก็ถือว่ามีชื่อทีเดียวนะครับเกมรับ แดนกลางอัดมาห้าคนฟูลแบ็กเต็มข้อครับทางด้านซ้ายเป็นเซเลนสกี้นะครับทางด้านขวาเป็น แฟนสโคสกี้นะครับ แล้วก็เกมในแดนกลางเนี่ย เซลินสกี้ยืนกับโมเดอร์รวมถึงทางด้านของสลิสด้วยนะครับ เกมรุกมีทางด้านของสไวเดอร์สกี้นะครับยืนคู่กับเพียเต็ก แล้วก็มีทางด้านของเลวานอฟสกี้เนี่ยต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บนะครับ ยังเจ็บอยู่นะครับมาเป็นขวัญและกำลังใจให้เพื่อนครับตัวหลักเลยนะครับทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับภายใต้ของการคุมทีมของโรนัลด์คูมันนะครับมาในรูปแบบ สี่สองสามหนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของ เวอร์บุเกนนะครับ เกมรับมีอาเก้ฟานไดนะครับ เดลิชนะครับรวมถึงทางด้านของดัมฟิชด้วยนะครับ แน่นทีเดียวนะครับเกมรับฮอลแลนด์ปีนี้แน่นปักเลยนะครับ แดนกลางครับ จัดมาสองตอนนะครับมีวันอ่าโจมาเว เวลแมนนะครับรวมถึงทางด้านของเจอร์ดี้สโตเทนด้วยนะครับสคูเทนด้วยนะครับ เกมในเกมรุกนะครับมีชาบี้ซิมอกนะครับกักโป รวมถึงทางด้านของลิสเดอร์ด้วยนะครับหน้าเป้าใช้เดปายนะครับ วันนี้ก็ต้องลุ้นอาการบาดเจ็บของเลวานนอฟสกี้เลยครับสำหรับทางด้านของโปแลนด์ รายชื่อพูดผิดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยหน้าที่นี้นะครับ มาดูทางด้านของราคากันบ้างครับคู่นี้เป็นเนเธอร์แลนด์นะครับเปิดต่อมาเม็ดเต็ม โปแลนด์ช่วงหลังอุ่นเครื่องก็ถือว่าดูดีทีเดียวนะครับแต่ตัวหลักเก็บไปหลายตัววันนี้ถ้าฟิตไม่ทันนี่แย่เลยนะครับนัดแรกเปิดสนามแบบนี้ เหลาร้อยหลาครับยังมองว่าอัศวินสีส้มกังหันลมมาหมุนติ้วๆแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่เนเธอร์แลนด์ครับราคาหนึ่งเม็ดเต็มน้ำลบสิบรวมถึงทางด้านของสกอร์สูงด้วยครับจัดไปครับจบเรียบร้อยครับวันนี้สามคู่นะครับไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งครับคู่แรกครับเตะกันห้าทุ่มนะครับสโลวีเนียเดนมาร์กคู่นี้ ยังมองว่ารองที่สโลวีเนียดีกว่านะครับ เอาหูแรกหนึ่งข้างราคาครึ่งครบลูกไม่น่าจะแพ้เกินหนึ่งเม็ดนะครับคู่สองเซอร์เบียอังกฤษคู่นี้กดไปกับทางด้านของอังกฤษนะครับ ลุ้นกันหน่อยละกันนะครับเซอร์เบียก็แข็งนะครับโอ้โหโดยที่ตัวหลักๆนี่ยังอยู่กันครบนะครับอังกฤษวันนี้เนี่ยถ้าเล่นสไตล์บอลลีกเนี่ยก็จะอืดๆหน่อยนะครับสกอร์สูงไม่น่าจะมานะครับแต่ถ้าเล่นแบบสไตล์ทัวร์นาเมนต์เนี่ยอย่างเยอรมัน อย่างสเปนเนี่ยก็ถือมันแน่นอนนะครับสำหรับอังกฤษนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายเตะสองทุ่มนะครับ หยิบกันขึ้นมาเป็นคู่ที่สามโปแลนด์กับเนเธอร์แลนด์คู่นี้ให้ต่อที่เนเธอร์แลนด์นะครับหนึ่งเม็ดเต็ม โปแลนด์ตัวเจ็บตัวหลักเจ็บไป สองสาม ตัวนะครับตัวนี้ก็กดกันไปเต็มข้อกับเนเธอร์แลนด์ครับหนึ่งเม็ดเต็มครับ ครบจบเรียบร้อยครับวันนี้สามคู่นะครับยูโรสองพันยี่สิบสี่ที่เยอรมนี ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านครับ อิ่มหนำสำราญกันอีกเช่นเคยหลังจากที่เมื่อคืนเนี่ย ท่านรองไม่มาตามนัดนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนครับที่ไม่มีเวลาดูคลิปหรือวิเคราะห์นะครับก็สามารถมารับทีเด็ดได้แบบฟรีๆครับที่ แอส ไอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับ มีทีเด็ด ทั้งบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ครับที่เหลาร้อยหลานะครับมารับกันได้เลยครับ แอส ไอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ